เสียวเฟียงไปให้งัวจ้ะ ยามมื้อเช้ายามมื้อแลง ตอนนี้บ่ได้ใส่เฟียงก่อน ไปกวดเอาเฟียงอยู่นะ ยันยันเฟียงอัดไว้บ่พอบ่หม่มปี เฟียงอยู่นะก็งามอยู่ไปกวดเอา นะเพิ่นคนที่เพิ่นบ่ทันได้ไถนี่ไปกวด ไปกวดยามมื้อเช้ายามมื้อแลงกวด ไอ้ เช้ารถซาเล้งหนึ่งแลกรถซาเล้งหนึ่ง ไปกวดมาไว้ เพราะว่าถ้าใส่เฟียงอัดไว้มันสิบ่พอสิบ่หม่มปี ปีนี้อัดหน่อย ปีนี้อัดร้อยกว่าก้อน ปีกายอะปีบ่เป็นปีนี้ปีก่อนปีก่อนอัดร้อยกว่าก้อน ปีก่อนก่อนก่อนพุ่นอัดห้าร้อยกว่ามันเหลือ ก็เลยบ่อัดหลาย บัดทีนี้เฟียงหมู่เหลือบ่งามติล่ะ ก็เลยไปหากวดเฟียงหมู่นี้มาให้เพิ่นกิน ซ้ำหม่มปี เอาคนคนขับรถมาแล้ว คนขับรถมาแล้ว <laughs> ออกเดินทางเลยนะวันนี้เนี่ย บ่มีหม่องซ้อนต้องไปคนละคัน